คลิปนี้จะมาสอนทำบักนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากมีตัวละคร ALOK เล่นนะครับซื้อได้จริงๆนะครับภายในศูนย์เพชรจริงๆนะครับตามคลิปเลยตามปกเลยนะครับน้องๆก็กดซื้อได้จริงๆเลยนะครับเนี่ยครับสำหรับใครที่อยากมีตัวละคร ALOK เล่นอย่างนี้ก็รับชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลยไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาสอนการทำบัคให้ตัวละคร ALOK นะครับเป็นแค่ศูนย์เพชรนะครับพูดง่ายๆก็คือแบบเราจะซื้อเพียงศูนย์เพชรนะครับแบบไม่เสียตังค์สักบาทนะครับเพียงแต่เราทำบัคนะครับก็จะได้แบบนี้เลยเดี๋ยวพี่จะสอนเนาะว่าการทำบัคอะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปนะครับน้องๆแต่ต้องทำตามพี่ทุกอย่างนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยแล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยเพราะว่าพี่จะมี แจกกิจกรรมมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นแจกเพชรแจกบัตร Garena หรือว่าแจกโค้ดจะประมาณนี้เลยช่องของพี่แต่วิธีนี้พี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นการโกงของ จี เอ็ม นะครับตอนนี้เพราะว่าเกมมันยังเป็นบั๊กอยู่นะน้องๆเนาะเกมเขายังไม่ได้แก้ไขตรงนี้อยู่พี่ก็ไม่ขอแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าน้องหมดทางออกจริงๆก็สามารถทำตามพี่ได้เนาะสำหรับใครที่อยากมีตัวละคร ALOK เล่นนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับน้องๆขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเนี่ยครับเข้ามาหน้าที่ YouTube แล้วก็ค้นหาคำว่า B A N B A N นะครับน้องๆเนี่ยครับพิมพ์ไปว่า C H A N N E L นะครับก็จะประมาณในคลิกค้นหาเนี่ยครับมันจะขึ้นซ่องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ซ่องตัวนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปนะครับน้องๆแล้วก็ กดติดตามนะครับเนี่ยครับกดติดตามแล้วก็ กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะน้องๆทำตามพี่ทุกอย่างนะครับถ้าอยากได้ตัว ALOK นะครับมันต้องทำอย่างนี้นะครับน้องๆมาไปขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่าเข้ามาที่เกมนะครับน้องๆหลังจากนั้นเข้ามาที่เกมแล้วก็เข้ามาที่ร้านค้านะครับ เข้ามาตรงร้านค้าแล้วคลิกเข้าคลิกออกตรงร้านค้านะครับเป็นจำนวนห้าครั้งนะครับสองครั้งแล้วนะครับสามครั้งแล้วนะครับน้องๆ สี่ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ห้าครั้งนะครับน้องๆ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็คลิกเข้ามาตรงร้านค้านะครับคลิกมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คลิกตรงตัวละครนะครับคลิกย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมานะครับน้องๆสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆนะครับสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดนะครับน้องๆสลับกันอย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสลับไปตลอดสลับไปตลอดนะครับ ทำให้เกมของ Garena Free Fire นะครับทำให้มันรัวนะครับน้องๆทำให้ระบบมันรัวนะครับทำให้มันแบบจะว่าไงดีระบบมันจะกลับไปกลับมาเนาะแล้วก็มันจะรัวนะครับ เนี่ยครับน้องๆทำทำตามพี่ทุกอย่างนะครับ อย่าทำเกินแล้วก็อย่าทำ น้อยกว่าพี่นะครับมันจะไม่ได้นะครับแล้วก็คลิกเข้ามาตรงกล่องแล้วก็ย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาตรงนี้นะครับน้องๆคลิกย้ำไปย้ำมาเรื่อยๆย้ำไปย้ำมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ คลิกย้ำไปย้ำมาเรื่อยๆทำตามพี่ทุกอย่างนะครับน้องๆอย่าลืมล่ะพี่ขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับว่าทำตามพี่ทุกอย่างนะครับถ้าไม่ทำตามพี่มันจะไม่ได้นะครับ แล้วก็กดออกมานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับห้าครั้งนะครับหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะครับน้องๆเนี่ยครับทำตามพี่เลยนะครับกดเข้าหน้ากิจกรรมห้าครั้งนะครับเนี่ยครับทำตามพี่เลย แล้วก็เหลืออีกอันนึงนะครับน้องๆกดเข้าไปตรง Lucky Royale นะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงเนี่ยครับแล้ว กดเข้าไปตรงเหรียญนะครับแล้วก็ตรงบัตรเพชรนะครับกดสลับกันไปสลับกันมาสลับกันไปสลับกันมานะครับน้องๆเรื่อยๆนะครับสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สลับกันไปสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ทำตามพี่เลยนะครับ เนี่ยครับสลับกันไปสลับกันมามันจะทำมันจะแบบว่าทำให้เกม Garena เป็นการแบบระบบรวนเนาะแล้วก็ระบบรัวไปเลยนะครับน้องๆมันก็จะเป็นศูนย์เพชรนะครับสำหรับตัวละคร unlock นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูตอนท้ายคลิปว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นส่วนศูนย์คลิปเลยเออ ประมาณนี้เลยนะครับกดสลับไปสลับมาอย่างนี้เลยน้องๆแล้วก็กดลงมานะครับ กดลงมาหน้าเกมก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ทำการขั้นตอนต่อไปนะครับก็ทำการปิดเน็ตนะครับน้องๆทำการปิดเน็ตไปเลยนะครับเนี่ยครับ ปิดเน็ตไปเลยเนี่ยครับประมาณนี้เลยแล้วก็รอนะครับน้องๆรออย่างเดียวนะครับตอนนี้เราคือรอรอให้มันขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเกี่ยวกับยังไงนะแบบว่าเน็ตมีปัญหาหรือว่าระบบเกมมีปัญหานะครับเดี๋ยวพี่ก็จะรอนะครับ ตอนนี้เราได้แค่รอนะครับก็ไม่นานนะครับน้องๆเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็จะขึ้นมานะครับ อีกไม่นานมันจะขึ้นมานะครับประมาณสามสิบวิได้หรือว่าสี่สิบวิได้นะครับมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับน้องๆมันขึ้นมาแล้วนะครับน้องๆก็ กดตกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะกดตกลงให้ดูนะครับเนี่ยครับกดตกลงไปนะครับแล้วก็จังหวะนี้เราต้องเปิดเน็ตนะครับน้องๆเนี่ยครับจังหวะสำคัญเลยนะครับน้องๆมันขึ้นมาหน้าเมื่อกี้เราต้องเปิดเน็ตนะครับมันขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ทำการไม่รายงานนะเราทำการกดผิดนะครับกดกดเครื่องหมายออกนะครับก็จะประมาณนึงแล้วก็คลิกเข้าเกมใหม่นะครับน้องๆเมื่อเราคลิกเข้าเกมมาแล้วเราก็ ทำตามปกติทุกอย่างเนาะน้องๆเนาะแบบเราจะซื้อตัวละครอ่ะกดหมายติ๊กออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเนี่ยครับกดหมายติ๊กออกหมดเลยแล้วก็เข้าไปที่อ่าตรงร้านค้าเนาะเข้าไปที่ร้านค้าเนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวละคร นี่เข้ามาที่ตัวละครแล้วใช่ไหมเนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้มันยังเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอยู่นะครับตัวละครทุกตัวก็ยังเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอยู่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเลื่อนไปตัวละครตัว unlock เนาะสำหรับตัวละคร unlock มันก็ยังเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอยู่เดี๋ยวพี่จะเลื่อนไปให้ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับมันก็ยังเป็นหกร้อยเก้าสิบเก้าสิเออไม่ใช่สี่ร้อยเก้าสิบเก้ามันจะเป็นหกร้อยเก้าสิบเก้าอยู่นะครับเนี่ยครับ แต่คลิกเข้ามาซื้อมันจะเป็นศูนย์เพชรนะครับน้องๆคลิกเข้าซื้อตัวละคร unlock นะครับมันจะเป็นศูนย์เพชรอย่างนี้เลยนะครับทำตามพี่ทุกอย่างนะครับน้องๆก็จะได้ตัวละคร unlock แบบฟรีๆนะครับไปใช้เลยนะครับน้องๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับพี่ไม่โกหกนะเดี๋ยวพี่จะกดซื้อให้ดูด้วยอะ พี่ไม่ได้โกหกเดี๋ยวพี่จะกดซื้อให้ดูด้วยว่ามันกดซื้อได้จริงๆนะครับน้องๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกดซื้อให้ดูนะครับเนี่ย เนี่ยครับกดซื้อได้จริงๆนะครับไม่ได้โกหกหรือยังไงนะครับกดซื้อได้จริงๆนะครับน้องๆกดซื้อแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับพี่มาสอนทำบั๊กตัวละคร ALOK วันนี้นะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนทำได้ก็ดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูที่พี่สอนตอนแรกเนาะว่าผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากมีตัวละคร ALOK เล่นนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ด้วยแล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็มาสอนแค่นี้แหละครับแต่ถ้ามีบั๊กใหม่ๆหรือว่ามีอะไรใหม่ๆพี่ก็จะมาสอนเองนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย